ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดนะครับกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกนะครับเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอเพื่อป้องกันการโดนหักเงินภายหลังนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน550 ดอกจัน339 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน87 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ไปดูตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน818 นะครับ ดอกจัน55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ <coughs> จะเป็นอินเทอร์เน็ต1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ไปดูตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน445 นะครับ ดอกจัน80 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต5จิกนะครับ ใช้งานได้ 5 วัน ไปดูตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน878 ดอกจัน8722 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต10จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวอาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดี